อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้ลูกค้าก็นัดคิวมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับผม มาทำการทดสอบนะครับผมเครื่องอัดเม็ดนะครับซึ่งลูกค้าบอกว่า ต้องการที่จะได้เครื่องอัดเม็ดรุ่นโรงงานนะครับผมเอาไปอัดปุ๋ย นะครับผมซึ่งต้องการอัตราการผลิตที่มากพอนะฮะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเอ้ยอัดขายซึ่งต้องใช้แบบจำนวนมากๆนะครับผมว่าเคยซื้อเครื่องไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้ไม่พอนะครับผม หลังจากนี้ก็ลูกค้าก็มาทำการทดลองเครื่องนะครับผม เพื่อที่จะทำการว่าจะตอบโจทย์กับลูกค้าหรือไม่เพราะว่าทางร้านงาน
สำหรับเครื่องอัดเม็ดตัวนี้นะครับต้องขอบอกว่าเป็นเครื่องอัดเม็ดท็อปสุดของทาง
ก็มี
สำนัก KRK ซึ่งเป็นรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมนะครับเพราะว่ามันดียังไงเราจะอธิบายกันคร่าวๆกันไปเลยนะครับผม สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับเราใช้เป็นเครื่องอัดเม็ดนะครับผมเป็นระบบเกียร์ทดซึ่งเราลูกค้าหลายท่านจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับผมเกียร์ทดก็ทำงานได้ค่อนข้างดีเสถียรแล้วก็เม็ดออกมาสวยอย่างสม่ำเสมอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นโรงงานนะครับรุ่นขายดีของทางร้านเลยนะครับผมใช้กับรถไถร้านต่างๆก็ได้เครื่องยนต์ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นใช้กับมอเตอร์ไฟฟ้าก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับผม ในส่วนของเครื่องตัวนี้นะครับต้องบอกว่าอัตราการผลิตที่แบบร้อนแรงสุดๆนะกับการอัตราที่ได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งต้องขอบอกว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนสำหรับลูกค้านะครับผมที่เลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมขอการันตีเลยนะว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนสำหรับเครื่องอัดเม็ดรุ่นท็อปสุดโครงสร้างแน่นหนาสุดมาตรฐานที่สุดและณตอนนี้นะครับซึ่งเรามีจัดจำหน่ายพร้อมนะครับราคาก็ ช่วงนี้ก็เสนออยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมก็
Low battery. Please charge.
ต้องขอบอกว่าท่านใดที่สนใจในเรื่องของเครื่องอัดเม็ดนะครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับผมก็สามารถที่จะ สั่งซื้อนะครับผมทางโซเชียลนะครับผมทางออนไลน์ของเราได้เลยหรือว่ามาดูสินค้าที่โรงงานเราได้เลยนะครับผมต้องขอบอกว่าสินค้าที่ร้านมีอย่างครบครันแน่นอนนะครับผมส่วน ในคลิปนะครับเราทำการอัดหัวอาหารนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจ สั่งซื้อนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้เครื่องจริงๆก็อย่าลืมนะครับผม มาใช้บริการที่ การเกษตรรุ่งเรืองกิจเราได้เลยนะครับผมเรา เป็นโรงงานผลิตเครื่องจักรโดยตรงนะครับผมไม่ผ่านตัวแทนนะครับผมมีอะไรรองรับอย่างแน่นอนยังไงฝาก การเกษตรเราด้วยนะครับสวัสดีครับ